สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ คลิปนี้นะคะทุกคนบิวก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ จากอาจารย์เข้ธรรมบารมี งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ กันนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอาจารย์เข้จะมีเลขเด็ดเลขดังอะไรให้พวกเราบ้าง
เน้นให้ตัวสีแดงคือแปดเจ็ดห้านะคะ แล้วก็สามสี่ห้าค่ะ แปดเจ็ดห้าและสามสี่ห้าค่ะ นะ เจ็ดห้าก็สวยสี่ห้าก็สวยนะที่รักนะคะ เน้นเป็นสองตัวสีแดงนะคะ เน้นเป็นสีแดง อาจารย์แค่ชอบชุดที่สามและชุดที่สี่นะคะ อาจารย์แค่ชอบชุดที่สามและชุดที่สี่คือชอบแถวที่สามและแถวที่สี่นะคะ ที่รักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ดู
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากอาจารย์เข้ธรรมบารมีด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ